สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปาจารีสนสินพงค์ค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ร่วมกับภาคเอกชน ผู้ประกอบการกิจการขนส่ง พัฒนาโครงข่ายสถานีอัดประจุไฟฟ้าสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าโดยสารและยานยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ เพื่อรองรับอุตสาหกรรมขนส่งและโลจิสติกส์ในอนาคตที่มีแนวโน้มจะใช้ยานยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นค่ะ
นายชาติชายภูมิรินทร์รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือพัฒนาโครงข่ายสถานีอัดประจุไฟฟ้า เพื่อรองรับการให้บริการสถานีอัดประจุไฟฟ้าสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าโดยสาร และยานยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์กับนายพนัสวัฒนชัยประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทพนัสแอสเซมบลีย์จำกัด โดยทั้งสององค์กรจะร่วมกันศึกษาวิจัยและพัฒนาโครงข่ายสถานีอัดประจุไฟฟ้า เพื่อรองรับการให้บริการสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าโดยสาร และยานยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ ให้รองรับการใช้งานสถานีอัดประจุไฟฟ้าข้ามโครงข่าย ระบบสับเปลี่ยนแบตเตอรี่ รวมถึงศึกษาความเป็นไปได้ในการลงทุนสถานีอัดประจุไฟฟ้าเพื่อรองรับอุตสาหกรรมขนส่งและโลจิสติกส์พร้อมทั้งบูรณาการระบบกักเก็บพลังงานด้วยแบตเตอรี่เข้ากับระบบไฟฟ้าและสถานีอัดประจุไฟฟ้า นอกจากนี้ยังจะนำข้อมูลที่ได้จากการศึกษามาพัฒนาโมเดลธุรกิจ PEA Volta Platform ให้สอดคล้องกับยานยนต์ไฟฟ้าโดยสารและยานยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ รวมถึงผู้ประกอบการสถานีอัดประจุไฟฟ้าและบริการอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งปัจจุบัน PEA เปิดให้บริการสถานีอัดประจุไฟฟ้า PEA Volta แล้วจำนวน 57 สถานี และมีเป้าหมายจะเปิดให้บริการครอบคลุมทั่วประเทศ รวม 73 สถานีภายในปีนี้ก่อนจะทยอยเปิดให้บริการเพิ่มรวมทั้งสิ้น 263 สถานี ภายในปี 2566
ความร่วมมือของทั้งสองหน่วยงานจะช่วยผลักดันให้เกิดการใช้ยานยนต์ไฟฟ้ากลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าโดยสารและยานยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์มากขึ้น รวมทั้งจะทำให้เกิดการพัฒนาโครงข่ายสถานีอัดประจุไฟฟ้าของ PEA ให้มีประสิทธิภาพและครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันปาจรีย์ สนสินพงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ